เอาไปหลายๆลำเนี่ยไปเฮ็ดน้ำอ้อยเด้อ ซับ นั่น ซับเดียวล้มเลยพี่น้อง เห็นบ่ เว้ย หล่อนคักพี่น้อง เบิ่ง อ้อยลำงามๆ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพ้อกับผมคนเก่าคนเดิม ครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ผมกะสิพาทุกท่านนะครับเนาะ สิพามาเฮ็ดน้ำอ้อยนะครับเนาะ คั้นน้ำอ้อยสดๆนะครับ จากต้น เดี๋ยวอยู่สวนหลังบ้านนี่นะครับ ใกล้ๆ ตามมาครับ พาไปเบิ่งครับพี่น้อง ตามมาครับ นะพี่น้อง เฮาก็ฮอดป่าอ้อยแล้วครับตอนนี้เนาะ เฮาก็ตัดเลย เอาลำงามๆนี่แหละ เฮาก็ตัดเอาไป ลำใดก็ได้จักลำหนึ่งพี่น้องเนาะ ตัดไปเลย เอาไปหลายๆลำเนี่ยไปเฮ็ดน้ำอ้อยเด้อ ซับ นั่น ซับเดียวล้มเลยพี่น้อง เห็นบ่ เว้ย หล่อนคักพี่น้อง เบิ่ง อ้อยลำงามๆ เดี๋ยวผมสิพาไปเฮ็ดเด้อครับเด้อ เฮ็ดน้ำอ้อย นั่น เดี๋ยวตามมา ตามมาครับพี่น้อง เบิ่งนำกัน ไป เฮาตัดลำมันมาบ่พี่น้อง พอตัดแล้วเฮากะมาเหลา เหลาเอาอันนี้ก่อน เอาตะกร้ามันเนาะ แกะออกเลยหมู่นี่ แกะกาบออกเบิดเลยครับพี่น้อง แกะออกเบิดเลยครับพี่น้อง แกะออกเบิดเลย เหลือเฮาก็จั่งอันนี้ ให้เขาแล้ว เฮาก็ตัดปลายยอดเลยครับ ตัด ชึบ นี่ ขาดก้อนดองเลยพี่น้อง มันเฮาก็มาเหลาออกตัวบัด เรียบร้อย บัดกะสิเหลา เหลาเพื่อที่สิเอาอันมาเอาอ้อยมาคั้นเป็นน้ำอ้อยสดนะครับเนาะ จั่งใดกะตามเบิ่งครับ สิจั่งใด ตามมาพี่น้อง ตามมาครับ นะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้พ่อผมตัดมาแล้วนะครับ ตัดอ้อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮากะสิมาเหลาครับ เหลาปอกเปียกกันก่อนพี่น้อง มาเหลาปอกเปียกก่อนพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ตัดมา เฮาสิจั่งซี้พี่น้อง เบิ่ง อันเฮากะสิมาเหลานะครับเนาะพี่น้อง เหลาเปียกกันก่อน นี่เห็นบ่ครับ เบิ่ง เบิ่งเด้อ วิธีการเฮ็ดเนาะ นี่เบิ่ง เบิ่งตา ตาคำ เจ๊เขียวนะครับ พอเหลาแล้วเบิ่ง อันไหนบ่ดี อันไหนกะถากออกพี่น้อง บ่เอาเบิดเด้ เฮาถากออกเบิดเด้ นี่บ่นี่ เฮากะสิเหลาเปียก เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านเลยครับพี่น้อง เบิ่ง ตามมาเบิ่งเห็นบ่นี่ เฮาตัดมาหลายๆ นี่ เฮาสิอยากหน่อยได้หน่อยได้หลาย เฮาก็เอาตามปริมาณที่เฮาต้องการ ได้หลายเฮาก็ตัดมาหลาย ก็มาเหลาสิพี่น้อง เบิ่งวิธีเหลาเห็นบ่พี่ ผู้สาว ผู้สาวเหลานะพี่น้อง น่ะ เห็นบ่ ก็สิเหลาใส่อุปกรณ์บ้านเฮาเลยครับ แนวปอก แนวปอกบักหุ่งธรรมดานี่พี่น้อง ได้ทุกรูปแบบ แบบนี้ก็ได้ แบบใดก็ได้ หรือสิเป็นแบบนี้ก็ได้ ได้เบิด หาซื้อตามท้องตลาดมีเบิด หรือพี่น้องใส่แบบบ้านๆ เขาก็ใส่แบบได้เบิดทุกน้อง มีเบิดทุกแนวเนาะ นะครับพี่น้อง นี่ เขาก็สิเหลาก่อน เหลาแล้วเขาก็ใส่ถังไว้ แบบก็จั่งเตรียมเฮ็ดน้ำนะพี่น้องเนาะ อ่ะ จั่งไหนพี่น้องมาซอยกันเหลา จั่งไหนก็ตามมาเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ ใผอยากกิน ตามมาเด้อครับเด้อ บ้านยายเขียว ตาหำว่าซั่น พี่น้องตามมาเพิ่นนะ หน่อมะเขือใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ตามมาครับ มาเหลานำซอยกัน มา มา ผมเหลาจะข้าวก่อน พี่น้องเหลาจะข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
I know I would be nothing without.